ไปต่อกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ตรวจสนามสอบปลายภาค กศน.เมืองพิจิตรเพื่อให้กำลังใจผู้เข้าสอบผู้ปฏิบัติงาน พร้อมขอบคุณโรงเรียนเอกชน Good Partnership ที่ร่วมสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับคนไทยค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยดร.ชัยรัตน์จำนงการที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตรวจเยี่ยมนิเทศและให้กำลังใจนักศึกษากศน.ที่เข้ารับการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเมืองพิจิตร ณ สนามสอบโรงเรียนราชบำรุงจังหวัดพิจิตร พร้อมให้กำลังใจกรรมการกลางคุมสอบ ผู้คุมสอบและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงผู้เข้าสอบ ร่วมให้การต้อนรับ โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวในตอนหนึ่งว่า มีความตั้งใจมาเยี่ยมให้กำลังใจนักศึกษากศน.ทุกคน ซึ่งการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานกศน.กำหนดจะสอบในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ณ สนามสอบแห่งนี้นะคะ มีผู้เข้าสอบรวมจำนวน สามสิบ คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดห้าเก้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดหกหนึ่ง และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ทั้งนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้กล่าวว่า ขอส่งกำลังใจให้กับนักศึกษากศน.ทุกคน ขอให้ทุกคนใช้สติและมีสมาธิกับการทำข้อสอบ เมื่อนั้นปัญญาก็จะตามมา ที่สำคัญขอให้ทุกคนรอบคอบกับการอ่านและตอบคำถาม โชคดีกับการทำข้อสอบ และปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง และจากสถิติการเข้าสอบภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเมืองพิจิตร ณ สนามสอบโรงเรียนราชบำรุง วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แยกระดับดังนี้ค่ะ ระดับประถมศึกษาจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดห้าเก้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์
แบบแบบนี้นะคะ มีความสุขกับการเรียนไหมคะเนน อ่าค่ะ เนนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในห้องด้วยนะ อืมค่ะ ไอ้หนูจ๋าสอบวิชาอะไรรอสอบวิชาอะไรลูก อะไรนะลูก กี่โมงลูก
สี่โมงสิบ
สี่โมงสิบแล้วเป็นยังไงคิดว่ามั่นใจแค่ไหน
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบไม่เป็นไรก็วิชาอะไรนะคะ
สอบ
เออเออนะ
ทักษะการพัฒนาอาชีพ
โอ้ยวิชาธรรมชาติเลยนะหนูอ่านแล้วก็หนูค่อยๆค่อยๆคิดแล้วหนูก็จินตนาการมันว่าอย่างชีวิตที่มันเป็นปกติเนี่ย ถ้ามันจะ ทำให้มันดีขึ้นเหมือนเราประกอบอาชีพอะไรสักอย่างลองคิดและจินตนาการกับมัน นะเดี๋ยวคิดและจินตนาการกับมันมั่นใจว่าตัวเองทำได้ต้องบอกว่ามั่นใจว่าตัวเองทำได้นะคะ
มั่นใจค่ะ
น่าน่ารักมากโอเคเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะจ้ะ